สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มสุรินทร์เศร้าลงสมัครผู้ใหญ่บ้านโดนกรรมการตัดสิทธิ์เพราะยุ้งฉางกับห้องน้ำจากกรณีได้มีประกาศเปิดรับสมัครการเลือกผู้ใหญ่บ้านแทนตำแหน่งที่ว่างลงณหมู่บ้านจันแสงหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์เป็นไปตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบันและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและจะมีการเลือกตั้งในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบสี่ ที่จะถึงนี้โดยมีผู้สมัครจำนวนสองคนคือนายจันแสงมีชัยหมายเลขหนึ่งและนายวัฒนาบุตรสืบสายผู้สมัครหมายเลขสองภายหลังจากที่ทั้งสองคนลงรับสมัครแล้วต่างคนก็ต่างลงหาเสียงจากชาวบ้านพร้อมกับขอคะแนนโดยได้ปิดป้ายโฆษณาตามถนนและสี่แยกต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จำนวน หกสิบ หลังคาเรือนได้รับรู้นโยบายการพัฒนาหมู่บ้านต่อมาได้มีคณะกรรมการของหมู่บ้านจำนวนเจ็ดคนเป็นตัวแทนนายอำเภอคัดเลือกแต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครทั้งสองคนจากนั้นได้มีการประชุมสั่งการโดยคณะกรรมการทั้งเจ็ดคนมีมติให้ตัดสิทธิผู้สมัครหมายเลขหนึ่งคือนายจันแสงมีชัยเนื่องจากว่ามีคุณสมบัติไม่ครบซึ่งคุณสมบัติที่คณะกรรมการตรวจสอบและให้ความเห็นว่านายจันแสงไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งบ้านมีแต่ฉางข้าวประกอบกับบ้านก็ไม่มีห้องน้ำจึงทำให้นายจันแสงถูกตัดสิทธิจากการลงเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านในครั้งนี้ทั้งนี้นายจันแสงเปิดเผยว่าบ้านก็มีอยู่หลักแหล่งโดยได้มาอยู่กับภรรยาซึ่งมีบ้านอยู่ในพื้นที่และมีห้องน้ำและห้องส้วมทุกอย่างถูกตัดสิทธิในครั้งนี้ตนเองเสียความรู้สึกมากโดยการนำเอาฉางข้าวมาอ้างว่าตนเองไม่มีที่อยู่หลักแหล่งและนำห้องน้ำห้องส้วมมาเป็นประเด็นในการลงรับสมัครเลือกตั้งตนเองไม่มีความรู้เพราะจบเพียงป สี่ไม่อยากจะไปสู้รบตบมือกับใครเพียงอยากจะรู้ว่าการจะเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องนำห้องน้ำห้องส้วมตลอดจนฉางข้าวมาเป็นเกณฑ์ตัดสิทธิกันเลยหรือ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ